สวัสดีครับผู้รักนักกีฬาตะกร้อรับบ่วงทุกท่าน
สวัสดีค่ะบางเดนสวัสดีนะคะเฮียชัยคุณสุรินทร์ชวลิตนะคะ
ขอท่านผู้ชมนะครับที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน การแข่งขันตะกร้อรับบ่วงผู้ชมท่านคนนี้สามคณะ
แฉะพระเครื่องนะคะ
คณะที่หนึ่งนะครับได้รับเกียรติจากทีมเทศบาลบางยะแพรกจากจังหวัดสมุทรสาคร
สวัสดีคุณมานะมีชาวนานะคะ
เป็นประเภทขอ เสียบต่อนะครับ
FC จากบางย่าแพรกนะคะ
ชุดนี้หมายเลขหนึ่งเป็นประเภทขอไก่
เชียร์บาง FC บางย่าแพรกเชียร์บางย่าแพรกอะ
ท่านผู้ชมต่อไปจะเป็นรายนามผู้เล่นของทีมเทศบาลบางยะแพรก
สวัสดีพี่แฉะพระเครื่องนะคะ คุณราชันนะคะคุณจรูนมะลิทอง
รายนามผู้เล่นหมายเลขหนึ่งพันจ่าอากาศเอกสุพจน์
คุณปิยะนะคะ
อดุลจันทร์ ผู้เล่นหมายเลขสองคุณพิพัฒน์จันทร์ยาววงศ์
เสือเท่าเจ้าเล่ห์จิรวัฒน์นะคะ
ผู้เล่นหมายเลขสามคุณอานนท์
ขอสอบถามนิดนึงครับภาพเสียงชัดดีไหมคะ
ผู้เล่น หมายเลขห้า คุณพวน ผู้เล่นหมายเลขหกคุณสนั่นเสือศรีบัว
ภาพเสียงคมชัดดีไหมคะถ้าไม่ชัดยังไงแจ้งได้นะคะ
ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดคุณเน็ก จำยงเสือศรีบัว
คืนนี้เป็นงานคืนที่2 แล้วนะคะของ
อ่ะเหลือ2 นาทีเตรียมตัวครับ
งานประจำปีวัดดงเกตค่ะ
ก็เข้าที่เข้าทางนะครับผู้ชมสำหรับค่ำคืนนี้
มีทั้งหมด3 คืนพรุ่งนี้เป็นคืนสุดท้ายนะคะ
รอบ ชิงชนะเลิศ มาดูว่าใครจะได้แชมป์สูสีกันทั้งหมด
กำลังเดินทางใช่ไหมคะพี่สุวัฒน์คณะที่3 ค่ะ
สามคณะผู้ชมวันนี้ บางยะแพรกคณะแรก
ตอนนี้คณะแรกใกล้จะเริ่มแล้วค่ะสวัสดีนะคะพี่ชายแดงนะคะ
คณะสองนะครับทีมก๋วยเตี๋ยวเนื้อในเมือง นี่สองแชมป์ติดนะผู้ชมสองวัด
เหินฟ้าสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ถ้าได้แชมป์ต่อเนื่องก็ถือว่า
สวัสดีครับไป สวัสดีนะคะคุณน่าจะ
สุดยอดผู้ชม
พลอยนะคะ
วันนี้สามคณะเราเซ้งกันมาแบบสูสีผู้ชมแต่คืนนี้ก็
สวัสดีคุณทวันนะคะ สวัสดีครับออฟ ถ้ายังไงใครเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้สักนิดหนึ่งนะคะ
แชมป์ก็ตกเป็นของบางแก้ว อันดับสองก็ผู้หญิง
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานโฆษกบ้านลาดนะคะได้มีกำลังใจในการไลฟ์สดให้
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ 1,080 1,065 แล้วก็
ได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวงานต่อไปเราน่าจะเป็นวันที่
1,060 แล้วนะโอ้สูสีเมื่อคืน คืนนี้ก็เหมือนเดิม
10 เลยนะคะ10 กุมภานะคะที่วัดโช
คาดว่ามีโอกาสผู้ชมนะ
ดำเนินนะคะแล้วก็ต่อจากนั้นก็จะเป็นวันที่ 15 ถึงวันที
ไม่ไทยก็ไทย โดยเฉพาะชุดนี้คณะแรก
่ 20วัดบางช้างเหนือ
ขอไม่เยอะยังไม่ถึงผู้ชม
อำเภอสามพรานค่ะ โอ้ย สวัสดีทุกคนไม่สวัสดีเอกวีมีงอนเอกวีพี่โอเรียกมาตีปลาที่บ่อ เอกวีสวัสดีค่ะเอกวีลื่นพาราพอใจยัง เอกวีพี่โอชวนมาตีปลาช่อนที่บ่อ สวัสดีนะคะคุณดิเลกสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณถาวรจันแย้มนะคะ สวัสดีคุณสุวิทย์พันโสถีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ พรุ่งนี้เจอกันนะเอกวี หวังว่าพรุ่งนี้มาเจอกันนะกลับเร็วๆพี่โจบอกว่าให้กลับเร็วๆนะ สวัสดีคุณทายานะคะ นี่แหละเขาเรียกกระเป๋าโดเรมอน ใครอย่ามาลื้อนะต้องลื้อคนเดียว เข้าใจคนเดียวไงกระเป๋าเนี้ย
พร้อมแล้วนักกีฬาสับลูกครับ
สวัสดีค่ะอบตมันสวัสดีค่ะพี่ยาว
แต่ละ3 ครั้งนะครับความมาเดียว
สวัสดีคุณนาเดียนะคะคุณชัยสุดซอย
ไม่ มีไฟนะครับบอกไว้ก่อน
จัดไปประเทศไทยใครก็ได้ครับพี่
พร้อม ตบมือสักครั้งครับเริ่ม
โอ้ยมาเอกวีมาสวัสดีคุณอุดมนะคะ
ทำการแข่งขัน จับเวลาผู้ชมลูกโดนเท้า
เริ่มทำการแข่งขันแล้วนะคะสำหรับทีมเทศบาลวังยาแพรกนะคะใครเป็น FC น้องสุพจน์นะคะทีมนี้เลยค่ะ
มาดูว่าใครจะคว้าแชมป์ เทศกาลงานปีผู้ชม 15 คะแนนครับหมายเลข 6ทำเยอะๆนะพี่นางนะวันนี้รางวัล
น้องสุพจน์พดุงกันจาก ทหารอากาศนะคะนักกีฬาทีมชาติไทยนะคะ
อันดับที่ 1 3,000 บาท
คณะที่2 เป็นไทย
เอาละ
FC น้องโกมินนาวนนท์นะคะจาก
ตั้งแต่ไป 6 สูสีผู้ชม
สโมสรสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะติดตามได้นะคะ
วันนี้ตัวเสียทีมและหนึ่งคณะ มีโอกาส
ใครที่เป็นน้อง FC น้องเอ็มเอกวีนะคะ
มาเปล่า ไหลเข้าไปในโก มาบวกมือ
น่าจะ
15 จับตาดูหมายเลข 1ผู้ชมนักกีฬาทีมชาติ
ไม่มีแล้วค่ะไม่มีเตะแล้วค่ะน้อง เอ็ม
จากสโมสรทหารอากาศวันนี้ได้รับเกียรติจากทีมนี่เลยครับบางยาแพรกมาเสียบให้เป็นนักกีฬาประเภทกอไก่นักกีฬาโควต้ามาบวกมือ
น่าจะเจอได้ที่บ่อปลาบ่อกุ้งแล้วค่ะ
เอาละ6ขุนพลของบางยาแพรกผู้ชม10คะแนน เอาละไกล15คะแนนครับหมายเลข6โอ้ถ้าเข้าแบบนี้เดือดร้อนผู้ชม ประมาณ1 นาที60แต้มสูสี15ดูกันยาวๆผู้ชมใครยังไม่ได้ปิดทองที่กองอำนวยการหรือว่าติดพระป่าลอยฟ้านะครับก็ขอเชิญนะครับตอนนี้ทางคณะกรรมการแล้วก็ ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระสมุทรสายชนนะครับเจ้าวัดวัดดงเกตก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เนื้อนาบุญวัดดงเกตปิดทองเพื่อเป็นสิริมงคลของท่านปีนี้ก็67ปีมังกรทองผู้ชมแต้ม 10คะแนนครับหมายเลข
อ๋อสุพจน์หลังบวง3ที 3 ลูกบางแสนกินฟรี
3ได้แต้ม
โอ้โห3ที3 ลูกเลยเหรอ
เอาละสูสีผู้ชมบอกเลยวันนี้กันเปียกคู่หรือว่าประกบคู่
ปนไก่ด้วยครับค่ะ สวัสดีคุณสิงห์ไพจันทสอนนะคะ
หรือหนีผู้ชม3 คณะ
บางยาแพรกสู้ๆ
เอาละ10ไก่นะโกนะ
FC เบอร์6ใช่ไหมบางดิน
มีโอกาส ตั้งแต่กันไป10คะแนน เอาละ7ตั้ง
สวัสดีคุณประธานนะคะฟาร์มประธานฟาร์ม
6 ดักหน้าเท้า ก็ยังเบียดกันอยู่ผู้ชมเพิ่งเริ่มดี เอาละสวยละ ลาย15หนึ่งดักหน้าเท้า
ตอนนี้70 คะแนนค่ะ
อย่าหยุดนะรถนะ15คะแนนโอ้ดักในพดล้วงแบบนี้ทั้งหมด เรื่องและสนุกผู้ชมลาย15 เอาละอีก
สวัสดีคุณอภิชาตินะคะ FC เบอร์ 7 บางยาแพรกปลาไหลครับ
10 ดูตัวข้างนะผู้ชมสูสีกันระดับพระเอกนะ ทีมละ 2 ท่าน
บางยาแพรกอ๋อเบอร์7น้องแน็กใช่ไหมคะ
เอวช่วยกัน6คนไม่น่าแย่งกัน6คนเล่นสบาย เอาละสิครับ ข้ามไป7ไหลเสนัน
สวัสดีคุณลุงศักดิ์นะคะ
ไหล โอ้โหผู้ชม6 ตั้ง 10คะแนนครับหมายเลข
พัทลุงชัด ครับขอบคุณค่ะ
6ดูหน้าเท้า ยาวไปยาวไป
สวัสดีค่ะคุณไกรสันนันทวิทย์นะคะ
อย่าหยุดอย่างเดียวผมบอกให้มีโอกาส
คุณไพฑูรย์สวัสดีค่ะคุณไพฑูรย์ฉ่ำชื่นวง
ดี เอาละตั้ง แต่จะไปหมายเลข 5
FC สิทธิวราพรใช่ไหมคะวันสิทธิวราพรคืนพรุ่งนี้นะคะ
สิครับโอ้โหผู้ชมเอ้ยน่าเข้าไฟ
พรุ่งนี้เป็นทีมสิทธิวราพร
แจ่มวันนี้เสียงดังฟังชัดผู้ชมชมทางบ้านยังไงภาพชัดเจนยังไงบอกนะ
สวัสดีค่ะคุณโอเล่นะคะ
ขยับ ดักหน้าเท้า
FC จาก
ไหล
นครศรีธรรมราชนะคะ
ลมยังไม่มีผู้ชมแต่ 3 โค้ง
สวัสดีคุณเอกลักษณ์โพแดง สวัสดีคุณชนเจริญนะคะห่วงแดงระยองภาพชัดเสียงชัดนะคะ
หลัง 20 คะแนนครับหมายเลขหนึ่ง สมราคาผู้ชมตัวเสียบประเภทกอผู้ชม
แชร์ทุกครั้งขอบพระคุณมากเลยนะคะ
วันนี้ตั้ง 1,300 1,400โค้งหลัง
จำได้ค่ะ FC ถ้ามาบ่อยๆแอดมินจะจำได้เลยนะคะ
ไหล 15เอาละหนึ่งตั้ง
ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะพี่พินโย
สูสีทุกทีมผู้ชม
จาก
มาห่วงมือ
สิทธิ์
ไหลโอ้โหจะเข้าจะยอดไว้โกวะ
ปู่แปลกนะคะพี่พินโยนะคะคุณสวัสดีคุณ
ไหล 15 ไม่เข้าสองตัวดีผู้ชมพ้นเลยผู้ชม10 คะแนนได้แต้มก็ได้หมายเลข6ครั้งที่ 2
ราชันนะคะ สวัสดีค่ะ พงพันธ์อบถมนะคะ
125 3 นาทีครึ่ง
FC หงแดงนะคะหรือว่าเป็ดแดงนะคะ
โอ้โห 15แต้มเอาละวะชุดนี้ตั้งเยอะๆขอสัก 1,400ไว้โกไว้
สวัสดีค่ะพี่เหลิมคุณชัยยาวัฒาโนนะคะคุณกำธรคำถม
1,400 ได้เสียง
คุณพระนงศักดิ์
ขยับ เสิร์ฟอย่างเดียว15คะแนนไหลเต็ม
ตอนนี้
ก็ได้หมายเลข 6เล่นท่าอื่นต่อไป
155 คะแนนแล้วนะคะสำหรับเทศบาลบางยะแพรกวันนี้เป็นประเภทขอเสียบกอนะคะ
ดีครับผู้ชมชุดนี้ ง่ายๆ15ไปกับไปหมายเลข 6 เหลืองหันแล้วจ้า
ใครที่เป็น FC น้องโกมินนวนนท์นะคะนักกีฬาทีมชาตินะคะ
สี่กับ 10
คณะต่อจากนี้เลยค่ะ
เอาละ 7 ตั้ง
วันนี้มาเสียบให้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อในหนวดนะคะ
หาไว้นอนไว้ วันนี้มีโอกาสได้แชมป์สูงพี่นั่นผมบอกให้วอร์มก็เยอะไฟก็แจ่ม
พัทลุงแชร์ให้แล้วขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ตัวก็พอดีเล่นเลย 6คนนี่แหละ
สวัสดีนะคะคุณมนตรีศรีจงใจนะคะ
ไหล 15 เอาไว้เอาไว้
เกาะพีพีชัดแจ๋วขอบคุณค่ะ
ในหนวดคณะสองคนในหนวดคณะสอง
สวัสดีคุณธงชัยสุขแจ่มแชร์ให้แล้วครับ
ทำเยอะๆไว้ก่อนไว้ ไอ้มินบอกหนีให้พ้นนะบอกไว้ก่อนไหลเต็ม
ขอบคุณขอบพระคุณค่ะ สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมทั้ง
พอจัดได้หน่อยไว้พอตอนนี้
115 ท่านเลยนะคะ คะแนนตอนนี้อยู่ที่
10 คะแน นเอาไว้
210 คะแนนค่ะ
ลงยุ่งไม่ถึง1,500อย่าคิดจะเอาแชมป์บอกไว้ก่อน
ผู้ใหญ่จอยสู้สู้ใช่ไหมคะ
อีก 10ตามกับไปนน
ผู้ใหญ่จอยมาไม่ทันค่ะ
เอาละช้าไว้
สวัสดีค่ะคุณสมพงษ์
ยังได้ประมาณเกือบ5 รอบ210โอ้โหนาทีละ 3-4 ใบผู้ชมหนึ่งตั้ง มาวงมือ เอาละ7เคาะเรียบร้อยไว้พดไว้ พับเพียบวงมือไม่ตกผู้ชม6คนเล่นง่าย10คะแนนครับหมายเลข5กำลังกมลวิจิตรหรือว่าในพวนเดินเครื่องเลยตอนนี้
220 สวัสดีพี่หนุ่มหนองแขมค่ะคุณหลักชัยเลืองฤทธิ์นะคะ
ไปฟรีเลยครับผู้ชม ดูฟรีชมฟรีสำหรับค่ำคืนนี้การแข่งขันเต็มครั้งสุดท้ายไปหมายเลข6โอ้มันง่ายได้ไปหมดวันนี้หมายเลข
นี้วันอาทิตย์
6เอาละหัวหน้าทีม10คะแนนสี่ครับ10คะแนนครับหมายเลข6โอ้โห ถูกเป็นเข้า วันนี้ไม่แชมป์อยู่ไม่ได้นะเสนะ
ซื้อมาเอง ถ้าไปนู่นคงแพงกว่านี้อ่ะ
วางเว้นจากการได้แชมป์มาหลายงานวันนี้ล่ะ แต่กับไป2ใน15เอาไว้พดโอยทำให้หัวหน้าได้ happy นะไว้วันนี้
สวัสดีค่ะคุณสุวรรณกำดีนะคะ FC จากอยุธยานะคะ
ไหล ได้ได้วันนี้มีโอกาสร่วมทีมมาหลายงานครับหมายเลขหนึ่ง
อยุธยาชัดมาก โกย้ายมาอยู่บ้าน พี่โกย้ายทุกทีมค่ะย้ายไปทุกทีม
ที่ แต่ในโก เอาละสุพจน์10คะแนนครับทำจากอากาศเอกสุพจน์ประดุงกัน
สวัสดีครับเซดุสวัสดีคุณธงชัยนะคะ
ผู้เล่นหมายเลขหนึ่ง มาได้มาได้ไหลเยี่ยม 15แต้ม
ฮะ ฉันอยากจอยปะ
ยาวไปยาวไป
ใช่ไหม อยากจอยอ่ะ
เอาระดับมา ตั้งไปกันไป ไหลโอ้หน้าเข้า เอาระช้าไว้
สวัสดีนะคะคุณณัฐพลนะคะจากพิจิตร
เร็วเร็วมีโอกาสมีโอกาส ดักหน้าเท้า ไหล15แต่กันไปเสนัน ไหลโอ้โหไว้โกไว้6 นาทีครึ่ง
ตอนนี้6 นาทีครึ่งนะคะ
265 ทำให้พ่อได้เสียผู้ชม
265นะคะ
ตี
กติกาไม่มีไฟบ่วงนะคะ
ตามกลับไปเส 10คะแนนครับหมายเลข
ตบหรือว่าตบบ่วงอะค่ะไม่มีนะคะ
6ได้แต้ม 275กับเวลาที่ใช้ไป7รวม7รอบ15คะแนนครับหมายเลข7เอาละเว้ยอีก2คณะเดือดร้อนผู้ชมเหนื่อยกันนะวันนี้ ไหล
สวัสดีนะคะคุณวิวัฒน์นะคะ FC จากจังหวัดตราดนะคะสวัสดีค่ะ
ดี หาไว้มอนมา โอ้ 20จับได้จับได้
ตอนนี้ 290 ค่ะ
ประมาณ7 นาที 290 7รอบ10คะแนนหัวเต้นโอ้โห2ท่าแป๊บเดียว3แล้ว3ท่าผู้ชม7รอบ มาแล้วครับน้ำเก๊กฮวยอร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์10คะแนนครับไปเบอร์5เชิญครับถุงละ15 บาทใครอยากจะทานเชิญครับ ไม่ต้องเดินไปไกลด้วยน้ำอร่อยอร่อยที่ ว่ากันว่าอร่อยที่สุดผู้ชมท่านคนนี้ก็อยู่กันแล้วเหมือนเดิม มีไหมครับซ้ายฝ่าหน้าหลังดูให้ครบดูให้ครบ10คะแนนหัวเบอร์
โอ้
5ได้แต้ม
แล้วเขาไม่ลงเหรอ
ได้แต้มได้แต้มลุย
มาทำไม
ขยับ
ไปแอบทำไม
ไหลกันไป15นักกีฬาท่านหนึ่งก็มาแล้วลงได้เลยนะถ้ามาแล้วแอบไม่ต้องมา เอาละตั้งไว้ ข้ามก็ไป ค่อยๆช้าๆไว้ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบดีไว้ก่อนไว้ แต่กลับไป7ส่งเวลาสัก800ไว้พดไว้15โด่งอย่างเดียว320 8 นาทีผ่าน8รอบเยี่ยมเอาไว้เอาไว้อย่าตกปล่อย ขอดักขึ้นมา เรียบร้อย หยุดแล้วไว้หยุดไว้
บางเอ็ มไปหาปลาแล้วเหรอครับแอด
เอาละตั้งไว้ ไหล
ตอนนี้บางเอ็มไปหาปลาอยู่ค่ะ
15 ปับเพียบ ทีเดียวเข้าเลยพระเจ้าหมายเลข6ได้แต้ม ไปแล้วตอนนี้8 รอบครึ่ง
สวัสดีคุณสุชาติบำรุงทรัพย์นะคะคุณรัชนีสุวรรณเนตรนะคะคุณรัชนีสุวรรณเนตรวันนี้ขาครบไหมคะ
335 ไหล 25 คะแนนไหลเต็ม ลงไปทีละท่าทีละท่า
วันไหนขาไม่ครบเรียกแอดมินได้นะคะสวัสดีครับดาต้า
350เหลือประมาณ 4ใบ 360ได้แต้ม
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่
10 นาทีต้อง400ผู้ชมสถิติ
360 นะคะ
เอาละดีหมาบวงไปกับไปอานนท์อย่าหลับอย่าหลับ6 คนคู่ใครคู่มัน
โอ้
10เอาละ
FC เขาถามว่าทำไมไม่เห็นผู้ใหญ่จอยลงเลย
สาวไป ข้ามกลับไปอีก
เขาถามถึงหลายคนเลยอ่ะ
ค่อยๆค่อยๆ
ถามหาหลายคนเลย
ตัดเช้าไปลูกอะไรดีหวย มะนาวตัดเท่าไหร่เท่าไหร่100โดดตอนนี้ได้เลย100 บาท
สวัสดีคุณยุทธนานะคะ
ใครจะเอาเดี๋ยวถ้าหวยไปแล้วอดนะ อ่ะวางไว้เลย ได้แต้มลูกไหลเข้าพอดีหันมาคุยอยู่ไหลอานนท์ ไหลไป3พบมะนาว100เอาก่อนได้อย่าถ้าหวยเดินกลับมาไม่ให้แล้วนะบอกไว้ก่อน อยากดูอยากดู
สวัสดีค่ะคุณสงกรานต์นะคะพันตาวงนะคะ
ได้ทุกรอบ หวยเดินมาก็อยากจะให้ก็อ่ะ
อ๋อวันนี้ไม่ได้มาชมนะคะ
ก็ว่าลูกรอบหรือมะนาวตัด ไหลกลับไป
จัดงานอยู่ที่วัดสันเพชรอ๋อค่ะ
15 คะแนนก็ไปเลข 3 พบจะลืมมะนาวนะ
สวัสดีนะคะพี่แดงอุทัย ใครถ้ามาชมที่สนามถ้าเจอโฆษกเจอแอดมินทักได้นะคะพอดี
ก็หวยอยากดูเมื่อคืนลงไปไหลแล้ว ขอมะนาวตัด1 ลูก
แอดมินบางท่านก็จำถ้าเจอตัวจริงก็จะไม่รู้จักนะคะ
แต่กลับไป ชุดนี้น่าจะได้นะต้องหวยนะ
ทักทายกันได้เลยนะคะถ้ามาเจอแอดมินหรือโฆษก
10 คะแนน แต่กลับไป 10คะแนนเบอร์ 5 โค้งสุดท้าย
แอดมินจัดบางทีจำไม่ได้นะคะ
เต็ม10 นาทีผ่าน
ตอนนี้10 นาที 400คะแนนนะคะ
400 แต้ม 10 รอบเอาไว้ทวนลุยไว้ทวนสูสีผู้ชม
สวัสดีค่ะพี่อ้อ
โค้ง
นพดลคงแถวทองนะคะ
20 มะนาวต้องมีนะ หมาบวกเบอร์15ไปกันไป อย่าหยุดอย่าหยุด
พี่อ้อรู้สึกว่าพรุ่งนี้ใช่ไหมคะใครเป็น
เจ็บจับหน้าพัก
FC พี่อ้อนะคะนพดลคงแถวทองจากกองทัพบก
สวยๆของทัพทีไว้พอไว้ 101เก็บไว้ก่อน
พรุ่งนี้นะคะ
คนให้ตังค์เขาอยากดู100 บาท100 บาท เอาละมา ได้ไว้พอดโอย ลายเยี่ยม15เอาไว้ทีเดียวเลิก จัดการไว้พอดโอย30เอาก่อน ปักโอ้โหเฮ้ย ได้ดูแน่หวยหวยหวย เอาไว้415 เล่นไปเลยผู้ชมยังไงก็10คะแนนเบอร์7
โก FC ถามหาผู้ใหญ่จอยบานเลย
ได้แต้มได้แต้ม
เพียบเลย
เอาละไว้เอาละไว้ เอาละสิจ๊ะ10คะแนนเต็มได้แต้มได้แต้มโอ้โหยาวไว้435ขยับไปยื่นโค้ง20แต้มโอ้โห มันไหลแล้วว่าชุดนี้ งามละขออีก2ลูก
สวัสดีค่ะลูกหลานหลวงพ่อโตนะคะ
ปักก็ให้โอ้โห
FC นพดลพงแถวทองนะคะ
20 สบายนะผู้ชมวันนี้เดือดร้อนกันทุกทีม
พี่ออฟพรุ่งนี้ค่ะใครที่เป็น FC พี่ออฟพี่ออฟมาพรุ่งนี้นะคะ
ดักหน้าเท้า ฟ้า ดี
สวัสดีค่ะจ่าแมวสวัสดีคุณพิสนนะคะ
โอ้ ยค่อยๆ ใจเย็นไว้เส
จากจันทบุรีนะคะ
ช้ำสักนานเถอะว่าวันนี้
อยากไปเที่ยวแข่งกับโกศลบ้างครับ
โอ้ ย 20แต่กันไป
เชิญค่ะยินดีต้อนรับนะคะมาได้เลยค่ะ
6 ฟ้าชน เร็ว
หรือถ้าอยากให้ไปจัดที่จันทบุรีก็ยินดีนะคะ
475 ประมาณ 12 นาทีผ่าน12 รอบ
ใครอยากจัดตะกร้อลอดห่วงนะคะจากการแข่งขันตะกร้อลอดห่วงแบบนี้
เอาไว้หล่อนตั้ง ปักเพีย สาว ไหลกันไป
โทรมาสอบถามได้นะคะราคากันเองนะคะโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ
15 สิครับเฮ้ยเฮ้ยอย่าหยุดเว้ย 12 นาที
เบอร์พี่โกศลจะอยู่ทางหน้าเพจนะคะ
475 ไหล 15คะแนนมันหนาวเว้ยมันหนาวเว้ย
ถ้าสนใจจะอยากจัดหรืออะไรโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ
อย่าเสียตังค์อย่าเสียตังค์ 30ไหล โค้งกันไว้กันไว้
ได้ยินเสียงโกศลชัดกันไหมคะ
แต่กลับไป490เอา500พอดี ได้แต้มเต็มโอ้โหประเภทขอเสียบกอผู้ชมครับคนนี้น่าดูผมบอกให้15แต้มผู้เล่นหมายเลข5หลบหมาบ่วงมือโดดเลยผู้ชมเอาเราไว้ได้เสียนะหมา บ่วง แต่กันไป10คะแนนครับหมายเลข1โอ้โหวันนี้ใครจะแชมป์3ทีมผู้ชมสูสีทุกคณะ ไหล ปักเข้าไป เร็วเร็วไก่เคียงละ525ระยะกำลังทำการ
สวัสดีครับปิงใช่ครับทีมแรกค่ะอันนี้ทีมแรกนะคะ
จับได้จับได้ 13 นาทีผ่าน
เทศบาลบางยะแพรก
โอ้
ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 13 นาทีนะคะ
20 หมาบ่วงมือ 15พดอย่าลืมว่าพดไว้
525 คะแนนค่ะ
หมาบ่วง
แข่งขันนะคะ3ทีมแข่งขันกันนะคะ
15โอ้ดักหนักมา
เมื่อคืนสูสีมากเลยนะคะ
เอาไว้โดนตั้ง
ชนะกัน
แต่กันไป
5แต้มเองค่ะ
อย่าหยุดอย่าหยุด หนีให้ไกลแล้วบอกไว้ก่อนโอ้ย2ทีมนี่สูสีนะผู้ชม แต่กันไป
โคศกเสียงชัดครับ
5 สี่ครับ ค่อยๆ
โอเคค่ะ
ค่อยๆ ใจเย็นวัด
ขอบคุณค่ะ
หมาบวง5ตั้ง13รอบครึ่ง5 2 5 13รอบ10คะแนนครับหมายเลข7ครั้งที่1ประมาณ7ลูกขึ้น600ผู้ชมดีเอาละพดมา หมาบวง15โตตั้ง ไปแต่ว่าอย่าทอด ดีเข้าเรื่อยๆของหลัง20ผู้เล่นหมายเลข6ได้แต้ม14นาทีผ่านตอง5 14 รอบ
ตอนนี้ผ่านไปแล้ว14 นาทีนะคะ
โค้งไปเร็ว หมาบวงมือ
555นะคะ
โค้งเอาไว้
พี่โต้งตลาดภูหายไปไหนไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
เอาละอยู่ได้ละ ปักเพียบวง ไหลหดมาไหล
บอกเบอร์6
15แต้ม
เผ
ไว้ได้แน่ลูกนี้ได้แน่
าไฟใส่บ่วง
ไหลเต็มเอาไว้พดไว้
เดี๋ยวไว้ไพ่บางดินมาทำให้ดูหน่อยนะ
มาหนา 30 ขอก่อน10 คะแนนเบอร์2ไปแล้วไว้ยาวไปยาวไป
คงต้องให้บางดินทำให้ดูก่อนอะ ไฟเข่าใส่บ่วงใช่ไหม
เวลาดีแต้มดี580 ลาย
สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง
ปั๊บ
138ท่านด้วยนะคะ
ได้เลยทวนไว้
ถ้ายังไงใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้สักนิดหนึ่งนะคะ
เพื่อสมุดสองไปขึ้น 600 หมาบวกเบอร์ 15ลาย
ทีมงานโฆษกบ้านลาดนะคะได้มีกำลังใจในการ
25 คะแนนเบอร์ 3 เต็มครับสุดท้าย
ไลฟ์สดนะคะให้ได้รับชมกันนะคะ
โอ้โหเจ้าพดนะผู้ชมเวลาดีครับ14รอบเศษ ข้ามกันไปโก10คะแนน605ยาวนาทีนี้คณะอื่นเดือดร้อนผู้ชม
เดี๋ยวนี้ชักหาดูยากไปเรื่อยๆนะคะตะกร้อลอดห่วงนะคะบางท่านก็ยังไม่รู้จักเลยนะคะว่าเป็นกีฬาชนิดใด
พดจับ ป๊า ตั้ง แต่กลับมา ดูเบอร์ 1 ผู้ชมไหลท่า
แอดมินเลยเลือกที่จะไลฟ์สดให้ได้รับชมนะคะ
เป็นนักกีฬาทีมชาติเนี่ยได้1 ล้านหมายเลข
เพื่อเด็กรุ่นใหม่ๆได้รับชมกันเยอะๆนะคะ
1 หมาบวกมือ 15ตามกันไปในโก ไม่หยุดไม่หยุดแต่สองทีมก็ไล่นะบอกไว้ก่อน
เป็นกีฬาไทยชนิดหนึ่งนะคะ
15 นาทีเศษ605 5 นาทีต้องมี200แต้ม 1,400ไว้พดไว้ 1,400 พอแชมป์
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่ 605 คะแนนค่ะ
1,300ยังไม่แน่ โอ้ 20คะแนนครับหมายเลข1ใส่แต้มไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆหลุดจากยาก
สวัสดีนะคะพี่วินิตปัทมัตนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้ หลังอีก 20เต็มยาวไป
นักโกข้างบ่วงหน่อย
ผู้เล่นหมายเลข 1 ขยับข
อ๋อนักโกกำลังหัดอยู่ครับ
ยื่น หลังบวงมือ เอาละสูสีหมาบวงใส่มาพบนะ
645ค่ะ
วันนาวเจ้าของก็รออยู่ หมาบวงมือหวยรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจับให้ เต็มทางสุดท้ายพอเอาอะไรไว้เอา
ใช่ครับตอนนี้วัดขุนจันทร์ไม่ได้จัดใช่ค่ะตอนนี้บางวัดก็หายกันไปแล้วนะคะไม่ได้จัดไปก็หลายวัดนะคะ
ไหล 15 เต็ม มาแล้วจ้า มาแล้วหนีไปไหนทางบวกมือ เอาละไว้16 นาที